เรามาซื้อสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยกันกับบริษัทยูมีพลัส แล้วได้เงินคืน เพราะว่าสินค้าในแต่ละชนิดมีคะแนนสะสมไว้ให้จากการซื้อของเราและผู้อื่น แล้วระบบจะคำนวณอัตโนมัติเป็นรายได้ให้เราทุก ห้า วัน เพียงสมัครเป็นสมาชิกฟรีใน สี่ ตำแหน่งคือ ตัวเราซื้อสินค้าครบ สามร้อย คะแนน เป็นตำแหน่งบรอนซ์เป็นรายได้เริ่มต้น ตัวเราซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน คะแนน เป็นตำแหน่ง silver เป็นรายได้ที่สูงขึ้น ตัวเราซื้อสินค้าครบ สองพันห้าร้อย คะแนน เป็นตำแหน่งโก เป็นรายได้ที่สูงขึ้นอีก และตัวเราซื้อสินค้าครบ ห้าพัน คะแนน เป็นตำแหน่ง วี ไอ พี เป็นรายได้สูงที่สุด ไม่กำหนดระยะเวลาสะสมคะแนน หรือจะซื้อครั้งเดียวเป็นตำแหน่ง วี ไอ พี เลยก็ได้ บริษัทยูมีพลัสมีรายได้ให้ เจ็ด ช่องทางดังต่อไปนี้